สวัสดีครับผมสำหรับ IT-ESAN วันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงสิ่งที่เราจะเจอได้ในช่วงนี้นะครับสำหรับฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับของ Facebook ในช่วงกลางปีนี้นะครับ กลางปีนี้ก็ผมจะหมายถึงช่วงประมาณช่วงพฤษภามิถุนายนนะครับ จะเข้ามิถุนาในเดือนนี้นะครับ ที่เรามักจะเจอกันเนาะก็คือ Facebook ที่เราใช้ปัจจุบันนะครับมักจะเราจะเจออะไรที่แปลกๆหูแปลกตาอยู่นะครับ2-3เรื่องนะครับ ผมก็จะหยิบมาพูดสัก2-3เรื่องแล้วกันนะครับ วันนี้ก็เรื่องแรกจะพูดถึงที่เราเจอคำว่าโน้ตเนาะตรงโปรไฟล์ของเรา ตรงหัวรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ จากที่เรานะครับเคยกดตรงหน้าโปรไฟล์เข้าไปหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็จะเด้งไปที่ฟีดเฉพาะโปรไฟล์ของเราเนาะก็จะเห็นที่เราโพสต์แต่ละวันแต่ละวันในหน้าฟีดของเราผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันครับ เมื่อก่อนเนาะเมื่อก่อนเรากดตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเรากดตรงนี้แล้วก็จะเด้งเข้าที่ฟีดหน้าฟีดของเราได้เลย แล้วก็จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แต่ว่าเราณปัจจุบันนะครับเรากดมาตรงนี้เนาะบางคนเนาะคือไม่เจอทุกเครื่องครับแต่ส่วนมากก็จะเจออยู่ ก็จะเป็นหน้าขาวแล้วก็ให้เราโน้ตเขียนโน้ตอะไรไปแล้วแต่มันจะคล้ายๆกับเป็น story นะครับ story ที่คนอื่นมักจะเจอได้ที่เราจะเขียนระบายอะไรก็แล้วแต่ในช่วงแต่ละช่วงเนาะมันก็จะประมาณนี้ แต่ว่าตรงนี้มันจะอยู่ในหัวที่เป็น ตัวรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็มักเราจะเจอเวลาเราจะแชทตัว Messenger เนาะก็จะเจอที่หัวโปรไฟล์ของแต่ละคนกำกับ แต่บางคนจะงงว่าเมื่อเราจะดูฟีดเราเนาะบางคนไม่คุ้นชินเมื่อเราจะดูฟีดเราเรามักจะกดตรงนี้ครับแล้วก็จะดูฟีดอะไรที่เราเคยโพสต์ไว้ว่าขึ้นหรือไม่ขึ้น มันก็จะแปลกหูแปลกตา ว่าทำไมจะดูฟีดแล้วกดไม่ได้ วิธีแก้นะครับ หรือว่าวิธีที่จะเราเข้ามาดูฟีดที่เราเคยเข้าเนาะให้เรามาที่รูปของเราที่อยู่ รูปของเราที่อยู่มุมนี้นะครับ มุมขวาแทนเนาะ ที่เป็นขีดสามขีดที่เป็นขีดสามขีดนะครับ เรากดเข้าไปตรงนี้ครับ หลังจากกดเข้าไปที่ขีดสามขีดแล้วก็ให้เรามากดที่รูปโปรไฟล์อีก ข้างหนึ่งนะครับ เป็นลำดับที่สอง เราก็จะได้หน้าฟีด รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ขึ้นมาดูแทนเนาะ อันนี้เรื่องแรกครับ เรื่องของ การใส่โน้ตที่หัวโปรไฟล์ของเราเนาะ หรือว่าการจะดูหน้าฟีดของเรา มันจะแปลกๆออกไป ก็เรื่องที่สองเนาะ ที่เรามักจะรู้สึกบางคนก็จะสังเกตหรือบางคนไม่สังเกตก็แล้วแต่นะครับ ก็คือเรื่องของ เราไม่เจอตอนนี้ที่เป็นภาพนิ่งเนาะ ภาพนิ่งหรือว่าเป็นคำถาม จากเพจนู้นเพจนี้เป็นข้อความจะเยอะนะครับ ทำไมเราถึงเจอเยอะนะครับ ต้องบอกก่อนว่าช่วงนี้นะครับ Facebook มีโบนัสนะครับ โบนัสก็คือเป็นรายได้นะครับสำหรับครีเอเตอร์ สำหรับใครที่เป็นครีเอเตอร์หรือว่าเป็นการสร้างเพจเพื่อสร้างรายได้เนาะที่ผ่านกฎเกณฑ์แล้วก็ Facebook ก็จะส่งเครื่องมือมาให้อย่างเช่น เป็นพวกดาวพวก สตรีมหรือว่าเป็นรายได้จากโฆษณา Reel เนาะแต่ว่าตรงนี้เป็นเครื่องมือพิเศษก็คือเป็นเครื่องมือโบนัสก็หลายคนจะได้หรือหลายคนอาจจะไม่ได้ ตรงนี้นะครับไม่ได้ fix ว่าคนที่เป็นเพจใหญ่จะได้หรือเป็นผู้ที่มีคนติดตามเยอะๆจะได้นะครับ ก็คือเพจน้อยก็มีสิทธิ์ได้นะครับ เพจใหญ่ไม่มีสิทธิ์ได้ก็ได้นะครับ ก็คือเครื่องมือโบนัสเนาะก็จะให้สิทธิ์เราโพสต์ภาพนิ่ง หรือว่าเป็นข้อความนะครับ แล้วก็ถ้าของใครนะครับครีเอเตอร์คนไหนนะครับ ที่มียอด engagement สูงๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์ การคอมเมนต์นะครับ ถ้ายอดสูงยอดการเข้าถึงเยอะนะครับ ก็จะมีรายได้เข้ามาจับ ก็จะดีบางคนนะครับรายได้ดีกว่า Reel อีกนะครับเพราะว่า Reel เนาะก็จะเริ่มมีรายได้ตั้งแต่ 0.01 เหรียญนะครับหรือว่า 1 เซนต์แต่ตัว ของโบนัสเนาะก็จะเริ่มจาก 4 เซนต์ 0.04 เหรียญเนาะ 0.04 เหรียญ US ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็บางคนไม่จำเป็นต้องยอดถึงเยอะนะครับ ไม่ต้องเป็นต้องยอดการเข้าถึงเยอะเหมือน Reel นะครับ ก็ได้แล้วนะครับ ก็แต่ละคนก็อัตราการได้ไม่เท่ากันเนาะบางคนเนี่ยได้ 4x นะครับ 4x ก็คือว่าเป็นคือไม่ต้องเป็นต้องยอดการเข้าถึงเยอะเหรียญก็จับนะครับ อย่างเข้าถึงการเข้าถึง100กว่าวิวนี้เหรียญก็จับแล้วนะครับ4เซน นะครับก็เป็นโอกาสเนาะโอกาสดีที่คนไทยเราจะได้รายได้จากโบนัสของ Facebook เนาะซึ่งก็ถือว่า รายได้เครื่องมือโบนัสเนี่ยครับไม่ได้กันทุกประเทศเนาะจะได้กันไม่กี่ประเทศเอง อย่างแรกก็ต้องพูดย้อนไปว่าตัว Facebook หรือว่าตัว YouTube เนี่ยครับ ทั้งสองแอปนะครับไม่ได้กำหนดให้ทั่วโลกเนาะที่สร้างรายได้ได้ จะมีบางประเทศเนาะบางประเทศที่มีโอกาสทำรายได้จาก Facebook บางประเทศที่ ทำ stream ได้ แต่ว่า Reel ไม่ได้ หรือบางประเทศที่ได้แค่เครื่องมือ stream เนาะแต่โบนัสหลาย ๆ ประเทศไม่ได้โบนัสก็อาจจะได้แค่ stream แต่คนไทยเนี่ยครับได้ทุกเครื่องมือเลยนะครับที่ Facebook สร้างมา แต่ว่าคนไทยเรารู้สึกจะณปัจจุบันนะครับ คนที่ได้รอบเยอะนะครับ ก็คืออาจจะอยู่ที่ 4 เดือน แต่ว่าทางฝั่งของอเมริกานะครับ โบนัสอาจจะรับกัน 8 เดือนแล้วนะครับ ก็หลายหลายคนก็ได้เยอะนะครับ ได้เยอะกว่า Reel นะครับทำให้หลายคนเนาะต้องการที่จะโพสต์รูปภาพหรือโพสต์ข้อความเพื่อสร้างรายได้เนาะก็จะทำให้หลาย ๆ คนนะครับต้องการหาภาพนะครับที่จะโดดเด่นภาพที่เป็นแปลกๆนะครับ มาโพสต์เพื่อให้ยอด engagement นี่สูงนะครับทำให้ก็หลายคนไป gen ภาพกับ AI ได้นะครับ ก็หลายๆคนนะครับใช้ภาพจาก AI มาโพสต์เนาะแล้วก็ Facebook นี่อนุญาตให้ คนโพสต์เพื่อสร้างรายได้นี้นำภาพจาก AI มาโพสต์ได้นะครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะครับ มีข้อแม้ว่าต้องใช้ป้ายกำกับ สิ่งที่ผมจะพูดใน ข้อที่ 3 นี้ก็คือป้ายกำกับ AI เนาะที่คนมักจะหลายคนมักจะเจอเวลาเราจะโพสต์ภาพหรือว่าโพสต์วิดีโอตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่เนาะหรือว่าตรงริวนะครับตรงริวจะอยู่ช่วงล่าง แต่ว่าถ้าเราจะโพสต์ตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพหรือว่าเป็นวิดีโอเนาะก็จะเห็นข้างบนนะครับ ให้เราแปะป้ายกำกับว่าสิ่งที่เราจะโพสต์นี่สร้างมาจาก AI ไหมนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้นะครับภาพของ AI หรือว่าวิดีโอที่ gen มาจาก AI นะครับคล้ายของจริงมากนะครับคล้ายของจริงจนเราแยกไม่ออกนะครับทำให้สังคมเกิดความสับสนเนาะเกิดความสับสนแล้วก็เป็นประเด็นถกเถียงกัน ในสิ่งที่เราโพสต์ลงไปนะครับว่าสิ่งนี้เป็น AI หรือว่าเป็นสิ่งที่คนทำขึ้นมาจริงๆนะครับทำให้เกิดความสับสนในสังคม Facebook ก็เลย ใช้ AI นะครับใช้ AI มาจะแปะป้ายกำกับเป็นอัตโนมัติเนาะแต่ว่าตัว AI ของ Facebook นะครับก็ไม่ได้ทำงานเต็มที่ 100%เนาะยังทำงานไม่เต็มที่ 100%ที่จะเข้าไปจับว่าตัวนี้เป็น AI ไหมตัวนี้ใช่ AI ไหมจะเข้าไป แปะป้ายโดยอัตโนมัติเนาะก็เลยให้ user นะครับหรือว่า creator นะครับเป็นผู้แปะป้ายกำกับเข้าไปเองนะครับ ว่าสิ่งที่เราโพสต์ไปเนี่ยเป็นสร้างมาจาก AI ไหมนะครับ หรือว่าไม่ใช่ AI นะครับบางคนก็อาจจะงงว่าภาพ AI หรือว่าไม่ใช่ AI นี่คือยังไงนะครับ เป็น AI ก็คือสิ่งที่เราโพสต์ลงไปนะครับไม่ได้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นจริงๆเนาะแต่เป็นสิ่งที่ generator ขึ้นมาจากตัวโปรแกรมนะครับหรือความสามารถของคอมพิวเตอร์เนาะให้เหมือนของจริงมากที่สุดจนแทบจะแยกไม่ออกเนาะอย่างเช่นรูปภาพหรือวิดีโอเนี่ยครับก็เรามักจะเห็นเนาะคนที่สิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ที่เป็นประดิษฐ์เอามาสานเป็นรูปนู้นรูปนี้เป็นนกเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเด็กเนาะเหมือนกำลังสร้างครับเหมือนเอาขวดน้ำนะครับมาทำเป็นรถอย่างเงี้ยครับบางคนก็จะแยกไม่ออกเนาะว่าอันนี้คือคนทำจริงๆหรือว่าเป็นสิ่งที่เขาจำลองขึ้นเนาะ Facebook เองก็เลย ลักษณะต้องการนะครับต้องการให้เราก็ไม่เชิงบังคับว่า 100%นะครับว่าเราต้องแปะเนาะแต่ขอเป็นลักษณะขอความร่วมมือเนาะขอความร่วมมือให้เรา ช่วยในการแปะป้ายนะครับ ว่าสิ่งที่เราโพสต์เป็น AI หรือไม่ใช่ AI เนาะเพราะว่าตัว Facebook เองเนาะก็ยังจัดการเรื่องนี้ไม่100%เนาะก็คือในลักษณะที่ว่าคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะครับก็จะยังไม่มีตัวที่เราให้เราไปแปะป้ายว่าเป็น AI หรือไม่ใช่ AI ก็จะมีในมือถือนะครับตอนนี้แล้วก็สำหรับนะครับสำหรับใครที่แยกไม่ออกเนาะว่าแปะ AI แล้วมีผลดีหรือว่าผลเสียต่อคลิปเราอย่างไรเนาะสำหรับคนที่เป็น user ทั่วไปก็คือไม่มีผลนะครับไม่มีผลแต่ว่าอยากขอร้องนะครับให้เรามีความรับผิดชอบนะครับต่อสังคมเนาะเพื่อไม่ให้ความสับสนกับเด็กกับคนแก่นะครับที่จะเข้ามาดูคลิปเนาะแล้วก็แต่จะมีผลกับที่เป็นเหล่า creator เนาะที่สร้างรายได้นะครับ ตอนนี้นะครับใครที่มักเอาภาพ AI นะครับหรือภาพคลิปจาก AI นะครับมาโพสต์เพื่อสร้างรายได้เนาะตอนนี้นะครับก็ค่อนข้างจะ Facebook ก็ค่อนข้างจะบังคับนิดนิดไม่เชิงบังคับนะครับ ก็คือ 50-50 เชิงบังคับ เชิงขอร้องขอความร่วมมือนะครับ ใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับ ใครที่จะโพสต์ก็ถ้าเป็นภาพ AI นะครับ ก็คือให้เรา ติ๊กตรง หัวข้างบนนะครับที่จะโพสต์เนาะก็จะมีคำว่าสร้างจาก AI ให้เรากดเข้าไปแล้วก็ติ๊กเลื่อนให้มันเป็นสีเขียวเนาะว่าตรงนี้เป็นภาพ AI แล้วก็บันทึก หรือว่าใครที่โพสต์ไปแล้วนะครับ จะแก้ก็แก้ไขได้นะครับ แก้ไขได้ก็คือที่เราโพสต์ตรงช่องคุณคิดอะไรอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นภาพหรือว่าเป็นคลิปยาวเนาะเราสามารถที่จะเข้าไปที่เราโพสต์ไปแล้วเราลืมติ๊ก ก็สามารถที่จะไปแก้ไขได้นะครับ กดตรง 3 จุดไข่ปลาแล้วก็จะมีคำว่าแก้ไขเนาะก็ให้เราเข้าไปติ๊กตรงคำว่าสร้างด้วย AI เนาะข้างบนนะครับ แล้วก็บันทึกส่วนคลิปวิดีโอนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะแก้ไขไม่ได้เนาะแต่ว่าก่อนที่เราจะโพสต์ออกไปนะครับ จะมีช่องให้เราติ๊กว่าภาพนี้สร้างจาก AI อยู่ช่วงข้างล่างเนาะตรงข้างล่างจะมีให้เราติ๊กนะครับเรื่องดูนะครับ เพราะว่าคลิปวิดีโอเราโพสต์ไปแล้วเราจะแก้ไขไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าสิ่งที่เราโพสต์มันเป็น AI 100%เนาะ AI 100%แบบหมายถึงว่าภาพนั้นสร้างจาก AI 100%นะครับไม่ใช่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะอาจจะเป็นทั้งเสียงทั้งภาพอะไรอย่างเงี้ยคนที่มนุษย์รูปคนที่ไม่ได้มีอยู่จริงเนาะบนโลกอย่างเงี้ยครับเป็นคนที่ AI สร้างขึ้นหรือว่าสถานที่เนาะหรือว่าเสียงพูดคำบรรยายอย่างเงี้ยครับที่ไม่ใช่เสียงคนจริงๆ ก็ให้เราแปะป้ายกำกับว่าสิ่งนี้สร้างจาก AI นะครับเพราะว่านะครับ ใครที่เป็นครีเอเตอร์นะครับวันหนึ่งนะครับที่เขาบังคับจริง ๆมา 100%นะครับก็จะไม่ผ่านการสร้างรายได้เนาะคลิปนั้นนะครับ แล้วก็จะบางครั้งครับจะโดน แดงนะครับโดนสีแดงในการสร้างรายได้หรือว่าจำกัดรายได้ได้นะครับ ก็คือให้เราระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับสำหรับเราครีเอเตอร์เนาะ